สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Nadee Channel วันนี้นะครับได้วัตถุมงคลของหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะครับ สายกรรมฐานนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้คือเหรียญ หลังทอนะครับ เรียกว่าเหรียญหลังทอนะครับ ออกปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมากๆนะครับดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญที่โอ้ยเก็บได้สุดยอดนะครับสภาพเหรียญยังสวยๆวิ้งๆเลยนะครับ สวยมากครับคมชัดนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ ชมได้เลยนะครับ อันนี้เลี่ยมเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินนะครับ เก็บผิวนะ ดูได้เลยครับนี่นะครับ ใบหน้าหลวงปู่นะครับโอ้โห เนื้อยัง ไม่เปิดเลยนะครับ ผิวสวยเลยนะครับ นี่ โอ้ยทำไมไม่ค่อยชัดเลย อ่านะครับ ปรับปรับนิดนึงครับปรับกล้องนิดนึง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอ่านะครับ นี่ครับพระราชวุฒาจารย์นะครับหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะครับ ดูนะครับ ความคมชัดของเหรียญนะครับ อืมคมมากๆครับ นี่นะครับด้านหน้าครับดูครับ สวยงามมากๆนะครับ รุ่นนี้ก็สร้างหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับห่วงยังอยู่นะครับ ยอดครับนี่ครับด้านหลังครับ กงจักร หลังทอนะครับทอทหารนะครับ ดูครับห่วง อาจจะมองยากหน่อยนะครับ พระเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับ ดูนะครับกงจักรสวยๆนะครับ นี่ ครับ ปีสองห้าสองสามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะครับ ในกลุ่มก็ราคายังไม่สูงมากนะครับ เช่าบูชากันได้นะครับตามเก็บได้นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ดุลครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีให้ตามเก็บเลยนะครับกลุ่มหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะครับ ก็ ครับนี่เห็นไหมครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับเดี๋ยวเอียงให้ดูนะ ความสวยงามของเหรียญนะครับ ดูนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> วันนี้เป็นไรก็ไม่รู้นะครับกล้องไม่ค่อยดีเลยนะครับทั้งกล้องมือถือทั้ง กล้องส่องนะครับ อาจจะมัวเพราะติดครับเดี๋ยวลองเช็ดผ้าดูนะครับ นี่อาจจะดีขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะครับ ผมว่าเหรียญนี้ครับน่าเช่าบูชามากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่ดุลที่ผมชอบมากๆนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกๆที่ผมได้ เก็บหลวงปู่ดุลนะครับหลวงปู่ดุลอตุโลนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับวัดบูรพารามนะครับ นี่นะครับ พยายามดูตรงนี้นะครับ จะเป็น เหมือนเนื้อ เนื้อมัน นุ่ม อุ่นดุ่มบวมนิดนึงนะครับเนี่ยเนี่ย นะครับเห็นไหมครับ นิดนึงนะครับนี่นี่ ขอบเหรียญมันจะไม่ไม่เป็นเหลี่ยมนะครับนี่ตรงนี้นะครับก็ดู จุดตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่ตังนิดนึงนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับแต่รู้ยังไงก็รู้ครับว่าแท้แน่นอนครับ นะครับหลวงปู่ดุลนะครับอาตุโลนะครับสวยงามมากนะครับ ดูนะครับหน้าใบหน้าหลวงปู่นะครับเหมือนหลวงปู่มากๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ รีบตามเก็บเลยนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับ ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับด้านหลัง นะครับ อ่านะครับสวยงามมากๆครับ เป็นเหรียญที่สภาพผมก็ว่าโอ้โห ภาพ พอได้ครับก็มีโอกาสแชมป์อยู่นะ <laughs> สภาพนี้ <laughs> นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ สวยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Nadee Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Nadee Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ